วันนี้เราก็ เล่นโจ๊กเกอร์นะครับผม ลุยชิวๆไปครับผมทุกคน อืมโดนโดน ผมจะไม่ค่อยพูดนะครับ เกมนี้นะครับผมจะ ตั้งใจเล่นหน่อยนะครับทุกคน <laughs> ตั้งใจเล่นอีกแล้ว โอเคครับผม ให้ทุกคนแบบดูเพลินๆไปนะทุกคน ไม่อยากจะแบบพากนะผม โดนโดน เฮ้ยโจ๊กเกอร์มาเฮ้ยโจ๊กเกอร์มาเฮ้ยมาดิ ไม่ได้กลัวครับ เอาเอาโดนโดนโดนเอาโดนนะ อ้าวเรียบร้อยหลับเลยอะ <laughs> เฮียนั้นเดียวหลับครับทุกคนโอ้โหแรงเกินโจ๊กเกอร์ผมอะ เฮ้ยพูดไปเล่นนะเฮ้ย ปัง ขี่คลิปไปครับผมช็อตนี้ อืมเอาไปกินหนึ่งดอก ไม่ให้เจนเพื่อนเจนเพื่อน เฮ้ยเอาไปกินอีกหนึ่งดอก เอาไงอ่ะมาดิเฮ้ย ไม่ได้กวนซะหน่อย เฮ้ยเฮ้ยช็อกมาช็อกโอ้โหเกือบเกือบ เอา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 ดิมาดิครับก็มาดิครับไม่เห็นนะจะกลัวซะหน่อย เออมาดิเฮ้ยเฮ้ยมาดิถอยก่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเลยโอ้โหเพื่อนกูตายชิบหายแล้ว เฮ้ย แย่แล้วครับผมช็อตนี้โอ้โห ไม่มีแท้งยืนครับ เฮ้ยโจ๊กเกอร์ใจเย็นเพื่อน มาดิมาดิ นี่โอ้โหทำไมแรงจังวะไอ้เหี้ยขึ้นไป กลับก่อนนะ เอาเอาไงล่ะเอาเอ้ยโอ้โหซาตาบินหน้าเราจะฆ่ามันอะเออมันเออ แตกหนึ่งแตกหนึ่งตัวพี่สวย ไม่ได้ไม่ได้ เอาไปกินหนึ่งดอก มังกรหน่อยเพื่อนมังกรหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเอาไงในป่าทำไงเอาเอา เอาช็อตนี้เอาไงเอาเอาโดนโดนตุ๊บตุ๊บโอ้โหเจ็บนะเจ็บนะ เอา มาโดนโอ้โหลูกซูนเอาตายตายเรียบร้อยหิวหิวเลยจังหวะนี้เห็นเรื่องหิวหิวเลยเอาไงโอ้โหรอดเอ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอาไงเอ้ยสามตัวนะเว้ยมาดิเอาให้ขอขอหน่อยขอหน่อย เอามาขอคิวขอคิวขอคิวเออ มาดิครับเฮ้ยเอาเฮียคอคิวเลยเหรอ เอาไงอะโจ๊กเกอร์ก็ต้องคิวห้าแล้วช็อตนี้มาต้องคิวห้าแล้วเฮ้ย เอาเอาไงเรียบร้อยแตกแตก โอ้ยไม่รอดไม่รอด อ้าวสตาร์สตาร์หิวก็โหยหิวก็โหยหิวก็หายเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายเอาฮัลโหล ให้ถอยก่อนเพื่อนเจนเพื่อนโอ้โห เกินไปว่ะ โดนละ โอ้ โจ๊กเกอร์อืมสักดอกไหม อืมโดนโดน เฮ้ยคิวกอดจะวัดเหรอเฮ้ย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 กูตายเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อไม่เออ อีเหี้ยดับเลยกู เอาเอาไงเอาเอามาดิ โอ้โหโอ้หนืดไอ้เหี้ยหนืดโอ้โหเกินยิงไม่ได้โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนกู หายแล้ว โอ้โหยับเลยครับผม โจ๊กเกอร์ยิงแรงอีเอ้ยสัตว์อ้าวหิวอ่ะหิวอ่ะหิวอ่ะไอ้สัตว์ เฮ้ยมาที่ ตายนะเนี่ย โบ๊ะอือหือทีเดียว หงายเงิบครับผม ได้นั่นแหละกลาง ช็อตแล้วมาช็อกแล้ว ตายเนี่ย พี่ขอแล้วกันได้ไหมวะได้ไหมวะเออมาดิ ขอบคุณที่ให้ มังกรหน่อยมังกรหน่อยมามามาเพื่อนเพื่อนมามามา มังกรหน่อยครับผม เอาไงเอาโอ้โหโดนลัดว่ะเฮ้ยโหล ตายตายโจ๊กเกอร์บอกเลยมีร้องแน่นอน งานนี้มีร้องครับผม <laughs> เฮ้ยบอกเลย จิตปิดแล้วโจ๊กเกอร์มาปาดอะ โดนโจ๊กเกอร์ผมเป็นไงอะ ไม่ได้เกิดดูสิบเอ็ดดูสิบคิวแล้วเนี่ยแป๊บเดียวอะดูดิยังไม่ทำอะไรเลยสิบคิวแล้ว เฮ้ยโดนตันเอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้เอาเอาโอ้ยเชี่ยไม่โดนไม่ตายวะเฮ้ยโอ้โหแข็งอีกโอ้โห เฮ้ยถอยถอยถอยชิบหายแล้วคลิปหมดแล้วเพื่อนจบไม่ได้โอ้โห ว่าจะจบไอ้จบไม่ได้วะทุกคน แย่แล้ว เอาโดนดึงเอาเรียบร้อยดิ โบเขาให้โอ้โห แก๊ปอัดยัดหน้าเขาให้ตายเลยทีเดียวครับผม ให้บนได้นะบนอะ แรงขนาดนี้ ดูว่าสิบเอ็ดคิวแล้วโอ้โห แรงขนาดนี้จะมีใครกล้าสู้กับเราวะ เฮียเราเรียว สโลมมังกรคนเดียววะ เฮ้ยมาดักหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วนี่เฮ้ย โอ้ลีลาเปิดดักนี่รอบนี้ต้องได้แล้วเออมาดิ ช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย เฮ้ยชิวกอดเอา เอาเอาเอาจะตายนะจะตายแล้วนะเฮ้ยเอาดิ เฮ้ยนี่ลาวิวเยี่ยลาวิวตีมัน สวย ให้ตายนะตายแล้วนะเฮ้ย อุ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยคนเดียว เอาตายมานี่มานี่โอ้โหชิบหายแล้วทุกคนเฮือไม่รอด เออเขาป้อมชิบหายเอ้ยกูเขาป้อมทำไมเนี่ยโอ้เกือบตาย เอ้ยมันหลอจ็อกมาแล้วเอาตายตายโอ้โหไม่ได้วะ อืมได้ก่อเกิดแล้ว บอกเลยงานนี้ สุดยอด เออมันจะวัดมันจะกัดวะเอ้ยโอ้มาที่จะงัดเหรอ ไม่กลัวซะหน่อยครับผม มาตายเรียบร้อยอดว่าจะมาช่วยครับผม ตายซะแล้วช่วยไม่ทันครับ อือหือดึงไม่โดนว่ะไม่งั้นโดนแน่ เอาสวยดิตายอุ้ยมันกด skill สองเอาเรียบร้อยโอ้โหนัดเดียวหาย เอาดิมาดิแทงแทงก็แทงแทงก็แทงยิงมั่วยิงมั่วเป็นไงล่ะยิงมั่วเป็นไงล่ะ เฮ้ยโอ้โหลาวิวเฮียกูไม่เป็นไรมีก็เกิดโอ้โหเรียบร้อยแหกทั้งเปาะเอ้ยแหกทั้งตี้ โอ้จบเลยช็อตนี้ไม่รอแล้วโอ้ย โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย ว้าว เอ็ม วี พี ด้วยนะ ไม่อยากจะคุยนะเซตเนี่ยครับ score kill ก็ประมาณนี้ครับเซต item ก็ประมาณนี้ครับ